สวัสดีสวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบชวนชมและกับบอนไซนะครับ วันที่เช้าวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วิ่งมาอัปเดตให้ชมนะครับอ่ะ เอ่อชวนชมนะครับ นั่งแท่นกาวร้อนนะครับ อายุประมาณสองเดือนนะครับ อายุประมาณสองเดือนนะครับ เป็นโซโคนะครับ โซโคทารานัมนะครับ นั่งแท่นเอ่อฮอลแลนด์นะครับ นั่งแท่นกาวร้อนไม่ ไม่หุ้มฟิล์มยืด ไม่หุ้มถุงพลาสติกนะครับ นั่งแท่นสดเลยนะ ครับ ก็คือแอดมินก็เอากาวร้อนหยอดเลยนะครับ หยอดกาวร้อนนะครับ แล้วก็เอาว่างไว้ ในที่ร่มนะครับ ในที่ร่มไม่โดนแสงแดดนะครับ นะครับ เอาไว้ใต้ชายคานะครับ เอาไว้ในที่ร่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่งแท่นวางไว้บนที่ในที่ร่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็บ่โดนบ่โดนหมอกนะครับ ไม่โดนหมอก ไม่โดน ไม่โดนหมอก ไม่โดนแดดนะครับ อ่า ติดใช้เวลา สิบ วันนะครับ ในการในการแตกนะครับ ในการแตก แตกตานะครับ ใช้เวลา สิบ วันนะครับ นั่งแท่นกาวร้อนนะครับ นั่งแท่นกาวร้อน ไม่หุ้มฟิล์มยืดนะครับ ไม่หุ้มถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ไม่ครอบนะครับ ไม่ครอบนะครับ จริงถ้า ถ้าต้นเตี้ยๆแบบนี้นะครับ เอาขวดนะครับ ขวดน้ำหรือว่าขวดน้ำอัดลมใหญ่ๆนะมาครอบก็ได้นะครับ นะครับ มาครอบก็ได้นะครับ มันมีหลากหลายวิธีนะครับสำหรับการทำ กาวร้อนนะครับ หยอดกาวร้อนแบบ ตอเตี้ยๆแบบนี้นะครับ นะครับสำหรับการ นั่งแท่นแบบตอเตี้ยๆแบบนี้มันบ่สะดวกนะครับในการ หุ้มฟิล์มนะครับ นะครับมันบ่สะดวกในการหุ้มฟิล์มเลยมันก็เลยบ่ได้หุ้มนะครับ แต่ว่าก็ลองเบิ่งนะครับ ว่าบ่หุ้มฟิล์มมันมันเป็นจังไดนะครับ บ่หุ้มฟิล์มยืดบ่ใส่นะครับ <coughs> ถุงพลาสติกขอบมันมันสิติดบ่นะครับนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับก็ก็ได้ผลดีนะครับ ได้ผลดีนะครับอ่ะ เติบโตดีนะครับ เติบโตดีนะครับ ก็แอดมินก็นะครับ เอามาตั้งแท่นเพราะว่า มินทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับของต้นนี้นะครับ ครับเป็นต้น ครับแม่พันธุ์นะครับ ตัดแต่งกิ่งออกนะครับ ตัดแต่งกิ่งออกแอดมินนะกิ่งมัน เสียดายกิ่งนะครับ ก็เลยเอามานั่งแท่นนะครับ พอดีมีมีต้นนะครับ ต้นน้อยนะครับ เอาไว้เฮ็ดต่อนะครับ มันมีต้นเฮ็ดต่ออยู่นะครับ ก็เลย ก็เลยนะครับ กิ่งแบบนี้นะแอดมินตัดกิ่งแบบนี้ออกมานะครับ ครับ ตอนนี้แอดมินบ้านได้แต่งนะครับ ล่อนะครับดอกชุดนี้นะครับ โตเต็มที่แล้วแอดมินก็สินะครับบาน แอดมินก็สิทำการเคลียร์เกสรนะครับ ฝากชุดแรกนะครับ ดอกชุดแรกที่เคลียร์ไปก็นะครับติดมาฝักหนึ่งนะครับสองฝักนะครับ ติดหนึ่งคู่นะครับ เป็น เป็นดอกชุดแรกของนะครับ เป็นฝักชุดแรกของเพิ่นนะครับ ต้นนี้นะครับ ออกดอก นะครับ เริ่มเริ่มแทงช่อดอกตอนอายุเก้าเดือนนะครับ ต้นนี้นะครับ เริ่มแทงช่อดอกตอนอายุเก้าเดือนครับ ครับ ต้นอื่นๆที่เพาะพร้อมกันกับว่าเด็ดออกดอกครับ มีต้นนี้ออกดอกเร็วที่สุดนะครับ ออกดอกตอนอายุเก้าเดือนครับ ตอนนี้ก็ต้นนี้อายุ ปี เอ่อ ปีสองเดือนแล้วนะครับสิบสี่เดือนนะครับ ต้นนี้อายุสิบสี่เดือนแล้วยังไม่ออกดอกนะครับ อ่าต้นนี้ก็นะครับผ่านการถอนนะครับต้นนี้ก็อายุสิบสี่เดือนแล้วนะแต่ว่าผ่านการตัดแต่งนะครับ อ่ารากก็นะครับกระทบไว้นะครับทั้งใบทั้งรากทั้งกิ่งนะครับ สิบสี่เดือนแล้วก็ยังไม่ออกดอกเหมือนกันนะครับ เพราะว่านะครับการเจริญเติบโตไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ